โอ้โห พี่น้องบอกได้เลยว่าประเทศไทยเนาะไม่เป็นสองรองใครในด้านการศึกษาทุกคนเนาะติดอันดับต้นของโลกเลยก็ว่าได้เนาะที่มีการศึกษาและนักศึกษาไทยก็บอกได้เลยว่า สร้างผลงานและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเยอะมากเนาะพี่น้อง อันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงมีดาวเทียมเนาะเป็นของตัวเองได้และสามารถทุกคนทำหลาย ๆ อย่างเนาะสร้างสรรค์ผลงานให้เราได้เห็นว่าเออการเรียนการสอนของประเทศไทยเขาดีขนาดไหนเนาะซึ่งนักศึกษาทางประเทศไทยทุกคนที่เรียนในวิทยาลัยเนาะทุกคนเนาะดัง ๆ ในประเทศไทยก็ล้วนแต่มีความรู้ความสามารถเนาะนี่แหละทุกคนเนาะการศึกษาไทยเนาะไปไกลระดับโลกพี่น้อง ซึ่งประเทศไทยเขาให้ความสำคัญกับการศึกษาให้ลูกหลานเขาได้เรียนสูงๆเนาะเนาะพี่น้อง มีการผลักดันให้มีการเรียนรู้การศึกษาเนาะทุกคนหาความรู้รอบตัวเนาะพี่น้อง ซึ่งประเทศไทยขึ้นชื่ออันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ ในด้านการศึกษาในด้านการหาความรู้เนาะอ่าซึ่งนักศึกษาไทยก็สร้างผลงานเนาะชื่อเสียงให้เราได้ดูได้เห็นมาโดยตลอดทุกคนไม่ว่าจะเป็นการผลิตเนาะในด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยทุกคนเนาะนักศึกษาไทยก็มีการเรียนรู้และถ่ายถ่ายทอดเนาะความรู้ออกมาให้เราได้เห็นได้ชมด้วยกันเนาะพี่น้อง และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่พี่ เอฟ ซี มาดูมาชมทุกคนเนาะสิบอันดับมหาวิทยาลัยของประเทศไทยที่ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยและติดอันดับ อ่าโลกเนาะพี่น้องจะมีจะมีมหาวิทยาลัยอะไรบ้างเนาะพี่น้องมาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า และก่อนจะไปชมคลิปเนาะพี่น้องกับทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนำเด้อจ้าพี่น้อง มาทุกคนมาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า และก่อนจะไปชมคลิปน้องรัฐขออนุญาตเจ้าของช่องนำเด้อที่นำคลิปมา reaction หรือว่ามาเผยแพร่ให้ได้ดูได้ชมด้วยกันเนาะพี่น้องว่าประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครเนาะในด้านการศึกษา มาทุกคนมาดูมาชมพร้อมๆกันเลย
อันดับที่ สิบ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเก่าแก่ และเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของไทย ความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยอยู่ที่ความเป็นเลิศด้านกฎหมาย เศรษฐศาสตร์ และรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสาธารณะและการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในด้านนวัตกรรมที่ส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจดิจิทัล เช่นโครงการเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนและการพัฒนา เอ ไอ เพื่อการบริหารองค์กร แม้จะมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติ แต่ยังต้องการการพัฒนาเพิ่มเติม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก เช่น ฮาร์วาร์ด และออกซ์ฟอร์ด ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ของนักศึกษา และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหก คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ หนึ่งพั สองร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อันดับที่ เก้า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยนี้เป็นศูนย์กลางการศึกษาของภาคใต้ที่มีความโดดเด่นในด้านการวิจัยเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและการเกษตรงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรชายฝั่งทะเล การประมง และการอนุรักษ์ป่าโกงกาง ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มหาวิทยาลัยยังให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรมด้านพลังงานทดแทน เช่นการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์และลมความร่วมมือกับชุมชนในพื้นที่ เช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษาสำหรับเยาวชนในชนบท ทำให้มหาวิทยาลัยมีบทบาทสำคัญในระดับภูมิภาค และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อันดับที่ เก้า ร่วม มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ตั้งอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านการเกษตรในประเทศไทย จุดเด่นของมหาวิทยาลัยคือการบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับการเกษตร เช่นการใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์การผลิตหรือวิเคราะห์ผลผลิตและการพัฒนาสวนสมาร์ทฟาร์ม โครงการเด่นของมหาวิทยาลัยได้แก่การพัฒนาพืชเศรษฐกิจใหม่สำหรับตลาดต่างประเทศและการวิจัยเกี่ยวกับการปลูกพืชในระบบปลอดสารเคมี ซึ่งช่วยส่งเสริมความยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรมการเกษตร และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อันดับที่ แปด มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย เป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ และมีความโดดเด่นในด้านการวิจัยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการเด่นเช่น การพัฒนาชุมชนผ่านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และการจัดการทรัพยากรน้ำ ช่วยสร้างผลกระทบเชิงบวกในระดับท้องถิ่นการมีวิทยาลัยเขตที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ทำให้นักศึกษาและนักวิจัยสามารถศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพได้อย่างใกล้ชิด และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อันดับที่ เจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ตั้งอยู่ที่เขตบางซื่อ จังหวัดกรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยนี้เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ โครงการเด่นของมหาวิทยาลัยได้แก่ การพัฒนาหุ่นยนต์อุตสาหกรรมและระบบควบคุมอัตโนมัติ รวมไปถึง ไอ โอ ที Internet of Things ซึ่งช่วยสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมของประเทศ นอกจากนี้การมีความร่วมมือกับบริษัทชั้นนำในภาคเอกชน เช่นหัวเว่ยและซีเมนส์ช่วยเพิ่มโอกาสในการฝึกงานและสร้างเครือข่ายสำหรับนักศึกษาเพื่อให้เรียนรู้ในภาคงานจริง และทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อันดับที่ หก มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดดเด่นในด้านการวิทยาศาสตร์สุขภาพ และเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีการพัฒนางานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรไทย และเทคโนโลยีชีวการแพทย์อย่างต่อเนื่อง วิทยาเขตมีการออกแบบให้เชื่อมโยงกับธรรมชาติ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โครงการวิจัยที่ได้รับความสนใจเช่นการพัฒนาสมุนไพรเพื่อการรักษาโรคมะเร็งและโรคเรื้อรัง รวมถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนในภาคใต้ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรและอาหารท้องถิ่น และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อันดับที่ ห้า มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอนแก่นตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น มหาวิทยาลัยนี้เป็นศูนย์กลางการศึกษาและวิจัยของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดดเด่นในด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ การพัฒนาชุมชน และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการพัฒนาเกษตรกรรมที่ยั่งยืน งานวิจัยที่น่าสนใจเช่นการพัฒนาระบบชลประทานเพื่อการเกษตรในพื้นที่แห้งแล้ง และการสร้างนวัตกรรมด้านอาหารปลอดภัยเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชียและยุโรป มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาในระดับภูมิภาค และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้คะแนนรวมอยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ด คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย อันดับที่ สี่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาลัยแห่งแรกของภาคเหนือที่มีจุดเด่นด้านงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติและสุขภาพ โดยเฉพาะในสาขาแพทยศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ และการพัฒนาชุมชนชนบทในพื้นที่ภูเขา โครงการที่น่าสนใจ เช่นการพัฒนาสมุนไพรไทยเพื่อสุขภาพที่ผสานองค์ความรู้ดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ นอกจากนี้ยังมีศูนย์วิจัยด้านการจัดการมลพิษทางอากาศหรือ Air Pollution Research Center ซึ่งช่วยแก้ปัญหาหมอกควันในภาคเหนือได้อย่างยั่งยืน ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียง ช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในระดับท้องถิ่น และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้คะแนนรวมอยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่ง คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย อันดับที่ สาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีตั้งอยู่ที่เขตทุ่งครุ จังหวัดกรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยนี้มีความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมเทคโนโลยีและการพัฒนานวัตกรรม โดยเป็นศูนย์กลางการพัฒนางานวิจัยด้านพลังงานทดแทน หุ่นยนต์และเทคโนโลยีดิจิทัล โครงการที่โดดเด่นเช่นการพัฒนานวัตกรรมพลังงานสะอาดสำหรับภาคอุตสาหกรรม และการสร้างระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ หรือที่เรียกว่า Smart City นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังเป็นพันธมิตรสำคัญของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกเช่น Tesla และ Google ด้วยวิทยาเขตที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการทำงานวิจัยเชิงลึก และบรรยากาศการเรียนรู้ที่ทันสมัย ทำให้นักศึกษาสามารถพัฒนาโครงการนวัตกรรมที่มีศักยภาพระดับโลกได้ และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีได้คะแนนรวมอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ แปดร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพัน อันดับที่สอง มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยมหิดลตั้งอยู่ที่อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม มหาวิทยาลัยนี้เป็นผู้นำด้านการแพทย์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ และงานวิจัยทางด้านชีวเวชศาสตร์ โดยมีโรงพยาบาลศิริราช เป็นศูนย์กลางที่สนับสนุนงานวิจัยและการบริการทางการแพทย์ มหาวิทยาลัยได้รับการยอมรับในระดับโลก จากงานวิจัยเกี่ยวกับการรักษาโรคเขตร้อน การพัฒนาวัคซีน และเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติ การมีเครือข่ายความร่วมมือกับสถาบันการแพทย์ชั้นนำทั่วโลก ทั้ง Johns Hopkins University และ Imperial College London ทำให้งานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในวงกว้าง และทั้งหมดนี้ทำให้มหาวิทยาลัยมหิดลได้คะแนนรวมอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหก คะแนน และอันดับโลกอยู่ที่อันดับ หกร้อยหนึ่งถึงแปดร้อย อันดับที่หนึ่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งอยู่ในเขตปทุมวัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศด้านการวิจัยและการศึกษาในหลากหลายสาขาวิชา โครงการเด่นของมหาวิทยาลัยได้แก่การพัฒนาหลักสูตรนานาชาติที่ดึงดูดนักศึกษาชาวต่างชาติ และการสร้างสตาร์ทอัพนวัตกรรมในเขตปทุมวันโดยการสนับสนุนจากศิษย์เก่าที่มีอิทธิพลในแวดวงเศรษฐกิจและการเมือง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีทรัพยากรที่สามารถผลักดันโครงการวิจัยขนาดใหญ่ เช่น เทคโนโลยีด้านพลังงานสะอาด และการสร้างแพลตฟอร์ม เอ ไอ เพื่อการศึกษาสมัยใหม่ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังเป็นเจ้าภาพการจัดงานวิชาการระดับนานาชาติ เช่น จุฬา International Forum ซึ่งช่วยสร้างชื่อเสียงในระดับโลกอีกด้วย
นี่คือเนาะ มหาวิทยาลัยของประเทศไทยทุกคนที่ติดอันดับต้นๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเขตต่างจังหวัดหรือว่าในเมืองหลวงของประเทศไทยเนาะอันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเนาะคนไทยถึงเก่งเนาะในด้านความรู้ความสามารถในด้านการสร้างการสาเนาะทุกคนทำธุรกิจต่างๆนานาเนาะซึ่งเราจะรู้ว่าประเทศไทยขึ้นชื่ออันดับต้นๆของโลกที่มีการผลิตเนาะการผลิตการสร้างเนาะทุกคนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากทุกคนเนาะที่ประเทศไทยเขาทำให้เราเห็นซึ่งล้วนแต่ ใช้ความรู้ความสามารถที่เขาเล่าเรียนมาและ สร้างให้เกิดประโยชน์เนาะพี่น้องซึ่งประเทศไทยทุกคนเนาะถ้าพูดเรื่องการศึกษานี่บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งสำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะคือเขาจะส่งเสริมให้ลูกหลานเขาได้เรียนเนาะมีการผลักดันการศึกษาเนาะพี่น้องให้ถึง จุดเป้าหมายเนาะพี่น้องนี่แหละเนาะทุกคนอันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงพัฒนาเนาะและเจริญแบบก้าวกระโดดเพราะว่าประเทศไทยทุกคนเขามีการศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ทางอ่าทางด้านเทคโนโลยีเนาะพี่น้องทางด้านอุตสาหกรรมเนาะเขามีการเล่าเรียนมาหมดเนาะพี่น้องอันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทยทำอะไรก็เป็นมากเป็นผลทำไมประเทศไทยทำอะไรก็มีแต่กำไรเนาะพี่น้องเพราะการศึกษานี่มันสำคัญและความรู้ความสามารถของคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะขนาดประเทศทุกคนเนาะประเทศมหาอำนาจประเทศดังๆทุกคนยังต้องอยากมาเรียนเนาะ ในประเทศไทยเลยเนาะพี่น้องเพื่อมาหาความรู้เนาะเพราะว่าเนาะการศึกษาในไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะในด้านการค้นคิดเนาะในด้านการเรียนการสอนเนาะและปฏิบัติตัวจริงทุกคนมันทำให้นักศึกษาทางประเทศไทยประสบผลสำเร็จเนาะ เยอะมากเนาะพี่น้องเอาแล้วเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ เอฟ ซี มาดูมาชมทุกคนเนาะสิบอันดับมหาวิทยาลัยของประเทศไทยทุกคนที่ติดอันดับต้นๆของประเทศและติดอันดับ อ่าของโลกเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี เด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง